เราอยากต่อยอดความเป็น BIOTech ให้มีความชัดเจนมากขึ้น ครับเราน่าจะเป็นบริษัทยาบริษัทแรกที่เป็นสัตวแพทย์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราเชื่อว่าไบโอไซน์น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อยอดต้นน้ำของการผลิตปศุสัตว์ในเมืองไทยและก็ใน CLMV ครับ พวกผมประมาณ 7 คนฮะเป็นสัตวแพทย์ทั้งหมดนะครับงั้นมีความเชี่ยวชาญในธุรกิจนะครับแล้วก็ รู้จักกับสินค้ารู้จักกับตลาดรู้จักกับความต้องการของตลาดรู้จักลูกค้าดี นะครับงั้นความเชี่ยวชาญของเราคือไปวางโปรแกรมยาโปรแกรมวัคซีนให้กับฟาร์มต่างๆอันนี้เป็นจุดเด่นเราที่เราใช้วิชาการนำหน้าการขายนะครับแล้วก็ไปแก้ปัญหาต่างๆให้กับเกษตรกรได้เพราะว่าเป้าหมายของการผลิตปศุสัตว์เนี่ยต้องทำไงหนึ่งให้สัตว์แข็งแรง ไอ้สองคือมีต้นทุนการเลี้ยงที่ต่ำนะครับงั้นเรามีความสามารถในฐานะสัตวแพทย์หาสินค้าที่มีคุณภาพมาตอบโจทย์แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ครบวงจรทั้งหมด นะครับก็เลยได้รับความใจจากคู่ค้าและลูกค้าตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นครัวของโลกงั้นเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ นะครับงั้น position นี้หนึ่ง ความมั่นคงทางอาหารเราได้ อย่างที่สองคือธุรกิจที่ไบโอไซน์ทำนะฮะเราเป็นผู้นำเข้าผู้ผลิตและจะจำหน่ายยาและวัคซีนเวชภัณฑ์ต่างๆเครื่องมือแพทย์ต่างๆที่ใช้ในวงการปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงนะครับอันที่3คือตราบใดที่ปัจจัย4เรื่องอาหารนะครับจะเป็นจุดพื้นฐานของการบริโภคเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจเรายังเติบโตไปได้เราเป็นหนึ่งในปัจจัยการผลิตที่ support เรื่อง supply chain ทั้งหมดนะครับงั้นสินค้าในกลุ่มของไบโอไซน์ทั้งหมดก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ตอนนี้เราน่าจะมีทีมงานขายที่เป็นสัตวแพทย์นะครับสัตวบาลและที่ในการแพทย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า70 คนบริการอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด นะครับแล้วก็มีสินค้ามากกว่า 400-500 item แล้วก็กระจายในทุก segment ของตลาดถ้าขนาดใหญ่ที่เรารู้จักดียิ่งในตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ CPF นะครับเครือเบทาโกนะครับเครือไทยฟู้ดทั้งหมดอันนี้เป็นกลุ่มลูกค้าหลักทั้งหมดทั้งในสุกรและก็สัตว์ปีกบางส่วนเรามีการส่งออกไปบ้างนะครับเรามีส่งออกไปตลาด CLMV บ้างงั้นสินค้าที่ออกจากเมืองไทยไปหรือที่มีการผลิตจากประเทศไทยแต่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนบ้านใน CLMV ทั้งหมด
เนื่องจากว่าสินค้าในกลุ่มธุรกิจ เวชภัณฑ์สัตว์เนี่ยนะฮะ กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะฮะสองกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นสารเสริมอาหารสำหรับสัตว์นะครับกลุ่มที่2เนี่ยคือกลุ่มที่เป็นวิตามินพรีมิกซ์นะฮะคือเป็นวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสัตว์เฉพาะ2กลุ่มนี้มูลค่าตลาดรวมกันประมาณ 11,000 ล้าน ถือเป็น1ใน3ของธุรกิจเวชภัณฑ์สัตว์ทั้งหมดถ้าเราสามารถผลิตเองได้เนี่ยนอกจากโอกาสที่เราจะเพิ่มยอดขายในตลาดในประเทศแล้วเนี่ยเรายังสามารถส่งไปให้คู่ค้าเราในต่างประเทศได้เราจะทำเป็นกลุ่มสินค้าทั้งหมดเนี่ย4กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Nutrimix จะเป็นวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสัตว์นะครับคือจำเป็นต้องใส่นะครับอยู่ในข้อกฎหมายที่บังคับของอาหารสัตว์ กลุ่มที่2เนี่ยเราใช้ชื่อว่ากลุ่ม Optimix จะเป็นแร่ธาตุอินทรีย์ ที่เสริมประสิทธิภาพให้กับสัตว์นะครับทั้งในแง่ของเปลือกไข่เรื่องของคุณภาพเนื้อหรือประสิทธิภาพในการโตกลุ่มที่3เนี่ยคือกลุ่มนิวเตสเนี่ยเป็นกลุ่มเอนไซม์นะครับเอนไซม์ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารให้กับสัตว์ทุกประเภทนะฮะส่วนกลุ่มที่4เนี่ย เราใช้ชื่อว่ากลุ่มนิวติโปรเป็นกลุ่มที่เป็นโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกนะครับเนื่องจากว่าทิศทางของตลาดปศุสัตว์เนี่ยนะฮะเป็นทิศทางในการปลอดยาปฏิชีวนะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้สารเสริมประเภทที่เป็นจุลินทรีย์เพื่อลดการใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค มีทั้งสองส่วนนะฮะคือส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปเป็นหนึ่งในปัจจัยการผลิตของโรงงานที่อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าสารเสริมโดยเฉพาะเรื่องสารเสริมเนี่ยเป็นส่วนที่ตลาดที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ พวกนี้เป็นตลาดที่เรามองเห็นแล้วทิศทางของตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเติบโตค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับสัตว์ทั้งหมดนะฮะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย ทางบริษัทเนี่ยก็ได้รับโอกาสนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารยี่ห้อเพชรดีกรี นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายในเชนที่เกี่ยวกับการรักษาโรคทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกรักษาสัตว์นะครับซึ่งสองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เติบโตได้ค่อนข้างมากก็จะมาแชร์ในส่วนของภาพรวมของเครือเนี่ยได้มากขึ้น
ปัจจุบันนี้เราทำงานนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ BIOTech นะครับแม้ว่าปริมาณอาจจะไม่สูงมากแต่มูลค่าและการส่งผลต่อภาพรวมของประเทศถือว่าสูงมากๆก็คือตัววัคซีนและชุดตรวจ ชุดตรวจเนี่ยเราทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Real Time PCR หรือที่รู้จักกันก็คือ RT-PCR เราทำแพลตฟอร์มตัวนี้กับชุดตรวจที่เรียกว่าโรค ASF ต้องบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่สำคัญมากๆนะครับเนื่องจากว่าอัตราการตายเกือบ 100% นะครับไม่มีวัคซีนรักษา ดังนั้นการตรวจจึงเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการป้องกันไม่ให้โรคเข้านะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพัฒนา ASF นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายจนเป็นผู้นำเกี่ยวกับชุดตรวจตัวนี้ในประเทศไทยเราขยายแพลตฟอร์มของ Real Time PCR ไปทำชุดตรวจเกี่ยวกับโควิดปัจจุบันนี้เราทำชุดตรวจโควิดในแพลตฟอร์ม Real Time PCR ได้เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจากอย.ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน process นะครับที่เราทำมาแล้วเกือบ 5 ปี เป็นตัวเกี่ยวกับวัคซีนโดยวัคซีนที่เราทำเนี่ยเป็นวัคซีนที่ก่อให้เกิดความรุนแรงของโรคนะครับในภูมิภาค CLMV นะครับแล้วก็พัฒนาวัคซีนตัวนี้ขึ้นมานะครับโดยทำร่วมกับ BioTech ถ้าวัคซีนตัวนี้สำเร็จ ก็จะเป็นวัคซีนตัวแรกของประเทศไทย นะครับที่เกิดขึ้นภายใต้ฝีมือของคนไทยแล้วก็มาใช้เพื่อป้องกันโรคในภูมิภาค CLMV
ผมอยากให้เห็นภาพหลักๆทั้งสองภาพนะครับภาพแรกคือด้านการเงินก่อนนะครับ เงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยโอเคครับเราคงมาใช้ในการเสริมสภาพคล่องธุรกิจนะครับเพราะว่า organic growth ขององค์กรนั้นต้องโตต่อนะครับแต่ส่วน organic growth ครับปีละประมาณสัก 15-20% เราต้องโตต่อในธุรกิจนี้ต่อไป ส่วนเป้าหมายธุรกิจนะฮะแน่นอนครับ1นะครับการต่อยอดธุรกิจจากปัจจุบันอันที่2คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักอีกอันหนึ่งของเราคือเรื่องการวิจัยและพัฒนานะครับเราอยากต่อยอดความเป็น BIOTech ให้มีความชัดเจนมากขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีวิจัยและพัฒนาในชุดตรวจ เพื่อควบคุมป้องกันโรคอยู่แล้วและตัวหนึ่งที่คิดว่าเราน่าจะมาตอบโจทย์ปศุสัตว์ในเมืองไทยได้ในอนาคตคือวัคซีนในสัตว์เพื่อผลักดันให้ไบโอไซน์เป็นกลุ่มบริษัท ที่นำเรื่อง BIOTech มาใช้กับวงการปศุสัตว์นะครับและผมเชื่อว่าไบโอไซน์น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อยอดกับต้นน้ำของการผลิตปศุสัตว์ในเมืองไทยและก็ใน CLMV ครับ